สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการธรรมะสอนกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับแหมพอพูดถึงเรื่องของเด็กๆนะฮะวันนี้เนี่ยคนที่จะเอาเด็กเวลาขับรถเนี่ยเอาเด็กมานั่งข้างหน้าเนี่ยระวังหน่อยนะนะฮะเพราะว่าเด็กเนี่ยมันมือซนนะฮะแล้วตายมาแล้วนะตายแล้วนะอ่าเพราะว่าเด็กเนี่ยไปปัดพวงมาลัยเนี่ย ตูมทั้งคันนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาก็เถิบมาหน่อยสำหรับเรื่องของวัยรุ่นนะฮะอุเทนปทุมวันการเอากันอีกแล้วนะฮะเพิ่งพูดแบบแบบแบบว่าเปลี่ยนให้มันอยู่ให้มันเป็นโรงเรียนดีกันได้ไหมนะฮะก็ไม่ได้รับคำตอบกันนะฮะยังไงยังไงฮะมานั่งสนทนากับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
คราวนี้มันตีกันในห้างเนี่ย
นี่ไงดีในห้างเลยครับหลวงพ่อ
ตีในห้าง
ฮะฮะครับหลวงพ่อ ให้มันอยู่กันเป็นโรงเรียนดีกันไม่ได้หรือยังไงอะไรเงี้ยให้มันเหลือ
ใฝ่รู้ใฝ่เรียน
ฮะ
นั่นมันเป็นความมุ่งหมายของการเป็นนักศึกษา แต่นี่ใฝ่เป็นอันธพาล ละลานตีรันฟันแทงไม่เลือกที่
ครับ
ไม่ดูกาลเทศะ แต่คนในนั้นเนี่ย มันเยอะเนี่ยถ้าเกิดมีการฟันรันแทงหรือยิง
ครับ
มันอาจจะตายลุกหลงเนี่ยเยอะเลย
นี่ไงผมกลัวตรงนั้นแหละ
ใช่
ครับหลวงพ่อครับไอ้ลูกหลงนี่แหละมันมันเขาเรียกว่าผู้บริสุทธิ์นะครับหลวงพ่อ
ใช่ใช่
นะฮะ และที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้รับการแก้ไขนะหลวงพ่อ
แม่มันน่าจะจัดเป็นเวที
นี่ไง
สมัยหนึ่งคุณเนวินเนี่ย
ฮะ
ถ้าพวกวัยรุ่นตีกันนะ แกจัดเวทีมวยเลย
ครับหลวงพ่อ
ขึ้นทีละคู่ละคู่ละคู่
เออทีนี้
ข้างนะข้างละสิบนะ
ครับหลวงพ่อ
เอามาห้าคู่ ห้าคู่
อ่าครับหลวงพ่อ
โอ้ตอนหลังเนี่ยเงียบไปเลย
โอ้โห
แกเงียบไปเลยเนี่ยนะเอาอุเทนถวายไอ้ตัวตัวแสบๆไอ้ตัวจี๊ดทั้งหลายเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
เอามา ขึ้นเวทีเลย
ที่สนามหลวงครับอยู่นี่หายไปเลยนะ
ใช่ แต่เออแต่มันก็มีครั้งหนึ่งนะ
ครับหลวงพ่อ
แกใช้นักมวย
ครับ
หนึ่ง แล้วให้ไอ้พวกอันธพาลสาม สองสามคน
ครับหลวงพ่อ
ซัดพวกอันธพาล นอน นิ่งเลย
ครับหลวงพ่อ
เพราะว่าฝีมือคนเป็นก็ไม่เป็น
อืม
มวยวัดมวยเก้งก้างเกะกะ
ครับหลวงพ่อ
ไม่รู้จังหวะท่าทีอะไรเลย
อืม
ปรีเข้าไปพวกก็ แค่ถีบยอดอกก็ แทบตายแล้ว
ครับครับ
นะ เขาก็เอาอย่างนี้เลยอ่ะ ให้หนึ่งต่อสาม
อืม ครับหลวงพ่ออืมอืม
พวกอันธพาลสาม
อืม ครับ <laughs> ครับฮะ
มวยจริงหนึ่ง
เพราะเหตุที่ว่ากลัวเนี่ยแหละของหลวงพ่อเรื่องของคนที่บริสุทธิ์ก็ยิงกันเพื่อนเนี่ยมันไม่ได้โดนเขาหรอกมันโดนคนอื่นเขาอะ
ใช่ใช่
อย่างเงี้ยครับหลวงพ่อมันน่ากลัว
มีบ่อยแบบนี้มีบ่อย
อืมและไม่ได้ถูกจัดการโดยชัดเจน
ใช่
ในทุกวันเนี้ย
ให้ย้ายก็ไม่ย้าย
ย้ายก็ไม่ย้าย
ให้ร่วมก็ไม่ร่วม
ครับหลวงพ่ออืม
มันก็เลยกลาย เป็นเรื่องก่อเรื่องก่อราว ถือสถาบันบ้าง
อืม
เรื่องส่วนตัวเล็กๆน้อยๆก็ไปพาพวกมา พวกไม่รู้เรื่องรู้ราวก็ผสมลงกัน
ครับหลวงพ่ออืม
เลยกลายเป็นเรื่อง ไม่รู้ละไม่รู้จะจบ
ก็อย่าว่าแต่โรงเรียนเลยหลวงพ่อครับอ่าฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโรงเรียนเองอย่างโรงเรียนสองสถาบันเนี่ยก็เคยพาพระไปเทศนาธรรมมันก็ไม่เข้า <laughs> เขาบอก <laughs> เออหลายครั้ง
ไอ้พวกนี้สมอง สมองมันไม่รับความดี
ครับหลวงพ่อ
รับแต่เรื่องอัปรีขึ้นนะ
ฮะอย่างอย่างนี้ครับหลวงพ่ออีกประเด็นข่าวครับอันนี้เด็กมาหน่อยนะเนี่ยเอาไอ้เด็กนั่งข้างหน้าเนี่ยต้องระวังนะหลวงพ่อ
อืมใช่ใช่
เออเพราะว่าเด็กมัน
เด็กธรรมชาติของเด็กก็อยากลองอยากเล่น ตอนนี้พอเล่นไปแล้วเนี่ยมันเสียหลักเสียท่า
ครับ
ก็พากันเจ็บตาย
ครับหลวงพ่ออืมเนี่ย อีกประเด็นหนึ่งครับหลวงพ่อครับสำหรับในเรื่องของเมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของประเด็นของปลา
อืม
ใครๆก็กินได้กับปลาตัวนี้
อืม
<laughs> ปลาหมอคางดำ
แม่
แหมครับหลวงพ่อ
ดูแล้วเสียดาย
ครับหลวงพ่อ
เอามาเทเป็นคันรถปิกอัพ รถกระบะ
ครับ
เทลงแล้ว ก็ก็ดีนะเอาผ้าผ้ายางรอง
เขามาจากไหนหลวงพ่อ
ก็เป็นพวกกลุ่มที่เลี้ยง ปลาเลี้ยงกุ้ง
ครับ
แล้วเขาก็ช้อนจับไอ้พวกนี้ได้เพราะไอ้นี่ถ้าเข้าบ่อกุ้งกุ้งก็ไม่เหลือ
อืม
มันกินหมด
อืมมันกินหมด
เขาก็เลยจับจับตัวมันนะ
ฮะ ฮะ
ขึ้นมา ใส่รถ แล้วก็มาเทที่หน้าทำเนียบ
อืม
อามาบอกสั่งให้คนติดต่อที่ว่าจะไปรับได้ที่ไหนเพราะมันยังแช่น้ำแข็งมานี่
โอ
เราก็กะจะมาแกงเลี้ยงเด็ก
้เสียดาย อ๋อครับครับ
ตอนนี้เด็กนักเรียนมาเยอะเลยที่วัดเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
มาเป็นร้อยๆก็ไม่รู้แล้วอุ่นใจนิดได้ยินแว่วๆว่าธนาคารอิสลาม
ครับ
ธนาคารไทยพาณิชย์อะไรเนี่ย
จะมา
อย่าขอเอาปัจจัยอาหารมาช่วยเลี้ยงเด็ก
อุ๊ยดีจังเลยอ่ะ
แม่ปีนี้ข่าวทำท่าจะดี
ครับ
ถ้าเด็กมาตอนนี้มาร้อยเกือบร้อยแล้ว
ครับหลวงพ่อ
มาเป็นร้อยอีกประมาณเขาบอกวันที่หนึ่งเมษาเนี่ยจะมากันตึ้มเลย
โอ้โห
ถ้ามาสักสี่ห้าร้อยแล้วก็ยุ่งเหมือนกัน
ครับหลวงพ่อ
ก็เลยกะว่าแหมเนี่ย เราเห็นอย่างนั้นบอกเออไปเอามาเราแช่ตู้เย็นไว้ก่อน
นะฮะ
แล้วก็แกงเลี้ยงเด็ก
อืม
หรือถ้าเลี้ยงไม่ได้มันเน่า เราก็ไปทำปุ๋ยหมัก โอ้ยใส่โคนทุเรียนนะ งามมาก
เอาจริงที่หลวงพ่อ
ปลาเนี่ย
ครับ
เน่าๆแล้วใส่โคนทุเรียนแล้วก็เอาหญ้ากลบ
ฮะ
โอ้งามปึ๊กเลย
ข้อเสียมักมีข้อดี
เขาชอบมาก
ฮะหลวงพ่อ
นั้นที่หลังใครจะเอาอะไรไปทิ้งเยอะๆ อยู่กลางถนนหนทางมันเลอะเทอะ เขายังไงก็ต้องเก็บ แต่นี่ทราบข่าวว่าตอนหลังถามไปถามมา
เป็นไงครับ
คนนั้นก็ไม่รู้ตรงนี้ก็ไม่รู้เจ้าหน้าที่กทม
เอา ครับ
ไม่รู้แต่พอมาทราบวันหลังแล้วเขาบอกฝังแล้ว
เอา
ฝังแล้วไปฝังที่สมุทรปราการ
ฮะ
เนี่ยไปทิ้งตั้งไกลนะ
โอ้โห
ถ้าเอามาให้เรานนทบุรีนี่ใกล้นิดเดียว
ครับครับอืม
นิดเดียว
เอ้าใครรู้ข่าวข่าวก็โทรมาบอกหลวงพ่อหน่อยเนาะนะฮะเพราะว่าเนี่ยก็เรียกได้ว่า
ทีหลังใครจะเอาหมูไปทิ้งปลาไปทิ้งไก่ไปทิ้ง
อืม
ด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ จำนวนมากๆเป็นรถๆเนี่ย ช่วยบอก เราจะเอามาทำปุ๋ย
อืม
แล้วมันต้นไม้ใหม่มันถูกโฉลกกันมาก
ยังไงกันหลวงพ่อเอาไปฝัง
ฝังถ้าไอ้ถ้าฝังต้องขนุน ขนุนนี่ชอบมาก
ฮะครับหลวงพ่อ
ตอนนี้เราทำไอ้ อะไรเป็นท่อตั้งตั้งไว้รอบโคนต้นขนุน
อ๋อ
เวลามาเราก็ใส่ท่อแล้วปิด
อ๋อ
ไม่มีแมลงวันไม่มีอะไรตอม
ครับหลวงพ่อ
แต่มันนั้นก็ซึมน้ำมันนะนะ
ฮะฮะครับ
น้ำเหลืองน้ำเลือดอะไรของมันน่ะ
ครับหลวงพ่อ
ไหลออก
อืมอืม
ก้อนเนื้อก็อะไรโอ้โหรากไม้ขึ้นมา
โอ้จริงดิ
รากไม้ขึ้นมาสลอนเลย
ครับครับ
พอเนื้อมันแห้งไปแล้วนะ
ครับ
ก้มไปดูนี่โอ้โหรากโผล่ขึ้นมาเลย
โอ้ย
รากมันมาหาหิว
ครับหลวงพ่อ
กิน เรียบเลย
อืม แล้วมันต้องใส่ขนาดไหนครับหลวงพ่อมันถึงจะพอดีสำหรับในเรื่องของความต้องการของผลไอ้ต้นไม้อะ
แต่รู้สึกมันไม่เป็นผลร้ายเลยนะ ไอ้ปุ๋ยพวกประเภท ปลาหมักอะไร
อ่าฮะ พวกชีวภาพพวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เรียกชีวภาพ
ใช่เนี่ยพวก พวกนี้มันไม่มี
อ่าฮะ
มันไม่มีผลว่าใส่เกินแล้วตาย
อืม
ใส่เกินแล้วตายอะไรอย่างนี้มันไม่เคยมีแต่มันก็ไม่มากถึงกับมันก็ไม่มากถึงกับเกิน
ครับ ฮะ ครับหลวงพ่อ
เราก็ เอามาใส่ได้สบายเลย
โอ้อย่างนี้ท้องทุ่งท้องนาก็เอาไปเอาเอาไอ้ปลาหมอคางดำเนี่ยเอาไปทำได้
โอ้ยได้ ตอนแหมตอนนี้ตอนนี้เออเราก็ไม่ค่อยมีรถมีกำลังพอ ตอนเนี้ยเขาไม่ให้เผาสั่งข้าว
ครับ
ตอนนี้เริ่ม ให้โยมช่วยกันเก็บ แล้ว
โตท่านหน้านี่ไง
ใช่แล้วเราก็เอา
ฮะ
ให้เขาบ้างนะ
ฮะ
เอาผลไม้เอามะม่วงอะไรต่ออะไร ใครที่มีนาแล้วเผาก็ไม่ได้ ช่วยเก็บฟางเก็บซังเนี่ยนะ เอามาให้วัดสวนแก้วแล้ววัดสวนแก้วก็จะให้ผลไม้ไปทาน ก็ไม่ต้องผิดกฎหมายด้วย ไปเผาก็โดนจับอีกโดนปรับอีก ถ้าเก็บเกี่ยวกัน แล้วก็ให้วัดไปรับก็ได้ แต่ต้องขอโซนใกล้ๆนะเฉพาะเขตเมืองนนท์เนี่ย
อืม
ที่มียังทำนากันอยู่เนี่ย บอกมาเลย วัดพร้อมที่เด็กๆจะไปช่วยกันหอบกับเก็บมา
ครับหลวงพ่อ
แล้วมาปิดโคนทุเรียน โคนทุเรียนจะไม่แห้ง รดน้ำไปจะอยู่สามวัน
ฮะหลวงพ่อ
ถ้าไม่มีอะไรคุม แห้งปั๊บรดเช้าเย็นแห้งแล้ว แต่ถ้ามีฟางมีอะไรคุมจะไม่แห้ง
เอาพลิกเลยหมายความว่าตัวของอ่าทุเรียนเนี่ยเขาชอบชื้นชื้น
ชื้นชื้นชอบร้อนชื้น
อ๋อ
ทุเรียนชอบร้อนชื้น
ฮะ
แฉะมากก็ไม่ได้รากเน่า
ทั้งทั้งว่าเป็นผลไม้น่าลอง
แห้งมากแห้งมากก็ใบเหี่ยว
ครับหลวงพ่อ
ตอนนี้เราใส่ปุ๋ยโอ้โหแล้วก็แปลกนะไออากาศที่วิปริตเนี่ย
ฮะ
ทำให้ต้นไม้โตเร็วผิดกว่ายุคก่อน ยุคก่อนต้องปลูกห้าปีเจ็ดปีทุเรียนถึงจะได้เห็นดอก
ครับหลวงพ่อ
เห็นลูก
อืม
ตอนนี้สามปีสี่ปี ไม่ถึงห้าปี
โอ้ย
ออกลูกกันสะพรั่งเลย
เป็นซะอย่างนั้น
เพราะตอนนี้ เสียเวลาไปสอยทิ้งกัน
ครับหลวงพ่อ
ถ้าไม่สอยทิ้งต้นตายแน่
อืมอืม
มันดกเหลือเกิน
อืม
ปีนี้ทุเรียนคิดว่า ใครมาทำบุญได้แจกกันสมควร
จะล้นไหมหลวงพ่อล้นตลาดไหมคราวเนี้ย
ทุเรียนไม่ถึงล้น
ไม่ล้นใช่ไหม
มะม่วงล้น
มะม่วงมะม่วงล้น
มะม่วงชมพู่
ชมพู่ชมพู่ล้น
โอ้โหตอนนี้ชมพู่เหลือเชื่อเลย
ซะอย่างนั้น
ชมพู่ปีนี้ดกที่สุด
ครับ
แล้วมีสี่รุ่น ตอนนี้เก็บไปได้รุ่นหนึ่งแล้วแต่ยังขนาดทันนี้รุ่นหนึ่งแล้วยังดอกกำลังบาน
ครับหลวงพ่อ มาอีก
อีกรุ่นหนึ่งแล้วยังมีตุ่มเล็กๆออกมา
โอ้ย
มันห้ารุ่น
โอ้โห
ห้ารุ่น ปีนี้ไอ้อากาศมันพลิกไปพลิกมาเนี่ย ทำให้ต้นไม้ปรับตัวไม่ถูกเลย
ครับ
ออกลูกก็ไม่หยุด
<laughs> ครับหลวงพ่อเอ้าอย่างนี้เนี่ยก็เรียกว่าพืชผลก็ดีเสียหลวงพ่อหมายถึงว่ารายได้คงต้องเข้ามา
โอ้แปลกไอ้ที่ไม่เคยออกก็ออก อะไร ลิ้นจี่
ซะอย่างนั้น
ออกดกมาก
ครับหลวงพ่อ
ลิ้นจี่ไม่เคยออกลูกมาหลายปีแล้ว
ครับครับ
ปีนี้ ออกหนา
อืม
ออกเยอะด้วย
ครับหลวงพ่อเอ้าเห็นเรียงรายเต็มไปหมดเลยมะม่วงของหลวงพ่อเต็มเรื่องมะม่วงเต็มไปหมดเลยตอนเนี้ย
ยังนี่ยังไม่ได้หนึ่งในสิบ
โอ้เหรอ
ที่มาเนี่ยที่มีมีเห็นเนี่ย
ฮะ
ยังไม่ได้หนึ่งในสิบ
ครับหลวงพ่อ อืมถ้าแสดงว่าแถวแถวรอบๆเราละแวกเนี่ยถึงคราวแล้วที่ต้องเอามะม่วงไปทิ้งต้องทิ้งไหมหลวงพ่อในรอบๆเนี่ย
เขาเขามาให้ที่นี่ เขามาให้ที่นี่เพราะว่า
<laughs> ครับหลวงพ่อ
ถ้าเขาเนี่ยจะ สับหั่นกวน กำลังคนเขาก็ไม่พอ
อืม
แต่ของเราเนี่ย เด็กมาสองร้อยอย่างเงี้ย
ครับหลวงพ่อ
เด็กผู้หญิงมา
อืมอืมอืม
ร้อยกว่าคน
ครับหลวงพ่อ
ก็ให้เขาปอกให้เขากวนให้เขา
ฮะ
ตากแดดแล้วก็เก็บไว้
มะม่วงหลวงพ่อเต็มเลยนะจะจะรับอีกเหรอ
โอ้ไม่ทำไงอ่ะ
เท่าเนี้ย
ก็ สมาชิกเก่าเราอ่ะ ปีที่แล้วรับเขาปีก่อนรับเขาถ้าปีนี้ไม่รับเขาก็
อืม <laughs>
แม่
ครับหลวงพ่อเออ
เออพูดถึงรับเขารับเขาอีก
ครับหลวงพ่อ
มีใครนะต่อไปนี้นะที่จะเสนอตัวเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ขอเสนอตัวเป็นที่ปรึกษาเอาใช้วัด แม้เมื่อสองวันนี้เขาร้องเพลงอะไร มนุษยชาติ
ครับหลวงพ่อ
ก็จะมาใช้วัดใช้อาตมาเนี่ย เป็นที่ผลิตเพลงชุด มนุษยชาติ
อันยา อ่า
บอกว่า ขอโทษเถอะปีนี้เป็นปีไม่เอา ใครจะเอาอะไรมาให้ไม่เอา
ครับหลวงพ่อ
นอกจากปัจจัย
อืม <laughs> ครับ
ใครจะเอาอะไรมาให้ไม่เอา
หมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าจะให้หลวงพ่อเป็นพรีเซนเตอร์เพลงนี้เหรอหรือยังไงอย่างนี้ใช่ไหมหลวงพ่อ
ใช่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  ให้ว่าผลิตโดยวัดสวนแก้ว
อ๋อ
ถ้าอย่างนี้เราเดี๋ยวออกไปไม่ดีสุ่มสี่สุ่มห้า
อ๋อ
มันจะพลาด
โอ้มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วมีขอให้เป็นที่ปรึกษาอย่างนู้นอย่างนี้นี่เยอะมาก
ฮะ
ปีนี้ปิดสต็อป สี่อย่างนี้ว่านะ ไม่ไป ไม่เป็น ไม่เอาไม่มี
อืม
เมื่อวานนี้ก็มีมาให้ประกาศนียบัตร
ประกาศนียบัตร ให้หลวงพ่อ
เป็นพระทำคุณาก็ทำเป็นคุณูปการอะไรอะไรเงี้ย มาให้ไม่รู้จะทำจะบอกไม่เอาก็ได้บอกวางไว้ <laughs> วางไว้
<laughs> ครับหลวงพ่อ
ปีนี้สี่อย่างเนี้ย มาแต่มันก็ดีนะ
ฮะ
ปีนี้คนมันตายเพราะบ้าไป
อืม
ตายเพราะบ้าเป็นแข่งขันกันไม่ได้คนอื่นได้ก็ฆ่ากัน
ครับหลวงพ่อ
และไอ้เรื่องเอาก็มีเนี่ยโอ้โห เขามีเราต้องมี
ฮะ
เขาเอาอะไรมาได้เราก็อยากจะได้เหมือนเขา
วิข้อดีนะฟังเลยนะฟังเลยไหมฟังไว้
เออ สี่อย่างเนี่ยรู้สึกข่าวมันออกมานะ เอ๊ะเรามีนโยบายเข้าคอร์สนี้มันดีเหลือเกิน
ดีหลวงพ่อ
มันทำให้ชีวิตปลอดภัย
อืมอืม
แล้วก็มีความสุขแล้วก็ทำงาน ทำงานภายในวัดเนี่ยสร้างนั่นสร้างนี่สร้างนู่น ปีนี้น่าจะสำเร็จไปเยอะ
อืม
ไปเยอะแล้วไอ้บ้านบ้าน
บ้านเป็นไงบ้างหลวงพ่อ
โอ้ตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มเปิดมาสองวันแล้ว
ฮะ
มีรายหนึ่ง เออ ต้องต้องให้สองแสนถึงจะอยู่ได้แต่เขาบอกแหมไอ้เงินฝากเขาเนี่ยนะ ถ้าฝากไปอีกสองเดือนพฤษภา เขาก็จะได้ดอก งั้นบอกมาอยู่เลยแล้วพฤษภาค่อยจ่าย
นี่ เป็นไงล่ะ
แล้วก็ มีรายนึงดี
ฮะ
ฝากเงินไว้หมื่นหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยว เฟอร์นิเจอร์อะไรที่ขาดจะเข้าห้องเนี่ย ก็จะไปเลือกเอาเลือกเอา
ครับหลวงพ่อ
ตอนนี้
อืม
คิดว่าอีกไม่กี่วันตอนนี้ระดมช่างสามทีม ที่จะสร้างเฟสสองเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
สามทีมเลย ให้เร็ว ตอนนี้ใครที่เคยมาจองจองไว้อะ ตอนนี้บ้านอยู่ได้แล้ว เก้าหลัง เก้าหลัง ได้รับได้เก้าคน มาอยู่ได้เลยแล้วก็มีชอบเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ ซื้อเอาแล้วก็ผ่อนลงก็ได้
ครับหลวงพ่อ
เอาประกันไว้ให้ ใช่
<laughs> ครับหลวงพ่อเออ แล้วคนที่มาอยู่กันเนี่ยเขาเรียกว่าไม่เหงานะก็มาช่วยงานหลวงพ่อนี่แหละ
โอ้ เนี่ยตรงนี้นะ
ฮะ
คนแก่ไปอยู่บ้านคนชราอยู่เฉยๆ
ครับหลวงพ่อ
แกก็เหงา
อืม
มาอยู่ที่นี่เก็บพริกกำผักยอดตำลึงยอดผักบุ้ง เก็บแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้วัดขายได้เจ็ดสิบ คุณเอาไปสามสิบ
นี่
นี่ไอ้ตรงเนี้ยที่ไหนก็ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ครับหลวงพ่อฮะ
เอาช่วยปอกมะม่วง
ฮะ
ช่วยกวนมะม่วง
เพราะคุณเฒ่าคุณแก่ก็กลัวเหงาไงหลวงพ่อเออที่มาอยู่อ่ะ
ใช่ใช่ มาอยู่ที่นี่ไม่มีเหงา
ครับหลวงพ่อ
ในบ้านสิบหลังเนี่ยเราก็จะทำเพิงหมาแหงนไว้ โตขนาดเนี้ยพร้อมที่จะมาทำอะไรต่ออะไรกัน มีกิจกรรมทำหารายได้กัน
แสดงว่าหลวงพ่อเตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้ว
งานเงินอะไรยังไง
เรียบร้อยแล้วเสร็จไอ้ที่เป็นเพิงที่ ทำอุตสาหเอ่อทำร่วมกันเนี่ย
ฮะ
เสร็จไปแล้วหนึ่งหลังคาเสร็จแล้วอีกอันหนึ่ง หลังคาจะอีกสามวัน อีกสามวันก็เสร็จอีก เสร็จแล้วตอนนี้สบายมากเลย
ครับหลวงพ่อ
มานั่งทำกัน
อืม
หลังคาก็ติดโฟมให้อย่างดี
ครับ
ไม่ร้อน
อืมอืมอ๋อก็หมายความว่าจะมีเรือนกลางไว้
ใช่
เรือนกลาง
เรือนกลางนี่เป็นเรือนโล่ง
อ่าฮะเพื่อเอาเป็นเรื่องของงาน
ใช่เอาอะไรเอาตำลึงมาก็มานั่งกำตำลึง
เออ เอามาเด็ดมาอะไรยังไงเออ
อ่า ไม่รู้ละมีผักอะไรก็มานั่งกำกัน
ครับ
กำแล้วไปขายได้เท่าไหร่ ก็แบ่งกัน
เฮ้ยอะเฮ้ยเป็นไงล่ะเออท่านผู้ชม
เนี่ย บ้านคนชราจะไม่มีพวกคนนี้
จริงครับหลวงพ่อดูแต่ก็นั่งดูทีวีดูละคร
เพราะ ดูทีวี
ครับหลวงพ่อ
นานๆก็มีผู้มาร้องลำลำเพลง
ครับอ่าแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ช่วยงานหลวงพ่ออย่างเดียวนะหลวงพ่อนี่เขาเรียกว่าให้กำลีกำไรนะฮะไปซื้อขนมซื้ออะไรอย่างนี้เป็น
มีส่วนแบ่งส่วนต่าง
ครับหลวงพ่ออ่าแล้วมีงานทุกวัน
เอออยู่ที่นี่ไม่มีตกงาน
ไม่มีจบการ
มีทุกวัน
มีทุกวันจริง
นั่งทำมะม่วงแช่อิ่ม
ๆฮะ
น้ำม่วงดองอะไรต่างๆพวกพวกดองพวกแช่อิ่มนี่เยอะมาก
ตรงนี้หลวงพ่อ
มะม่วงเนี่ยไอ้ดิบๆอย่างเงี้ยก็ทำแช่อิ่ม
ครับหลวงพ่อเออ
คนก็ชอบนะพวกแช่อิ่มเนี่ย
ครับ ครับหลวงพ่อ
มันไม่เปรี้ยว
มะม่วงเบาด้วยไง
ใช่โอ้
โอ้โห
ใช่เดี๋ยวถ้ามะม่วงเบาออกนะ
อ่ะ
ผู้สูงอายุที่มาอยู่ที่นี่
โอ้โห
จะสนุกมือเลย
ฮะฮะ
แพ็คใส่น้ำปลาหวานแพ็คใส่น้ำปลาหวาน ตอนนี้ รายได้นี่ มันเริ่มกระเด้งขึ้นมาแล้ว
นี่ไงหลวงพ่อเออ
เริ่มกระเด้งขึ้นมา
ผมว่านะ
ทั้งทั้งที่เศรษฐกิจข้างนอกแย่นะ แต่ของเรา ยังไปได้
ครับอ่ะ
เพราะว่าเราทำถูกจุด
นี่ไง
เรื่องอาหารการกินเนี่ยอย่างอื่นตกไม่จำเป็น
ครับหลวงพ่อ
ก็อยู่ได้แต่อาหารนี่มัน อยู่ไม่ได้
นี่ไง ครับหลวงพ่อ
สัตว์ทั้งโลกทั้งหลายอยู่ได้ด้วยอาหาร
มันเป็นอะไรที่ควรที่จะเป็นด้วยสำหรับในในในวัดนะหลวงพ่อ
ใช่ ใช่
นะฮะอ่า
เนี่ยอาตมาเราคิดว่าเออ เรา เรานโยบายวัด
ครับหลวงพ่อ
มันมาถูกทาง
มาถูกทางผมว่ามาถูกทางจริง
ถูกทางเราไม่มีนโยบายสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์
ครับหลวงพ่อสร้างงาน
สร้างงานสร้างอาชีพ
<laughs> หลวงพ่อ
เออเพราะว่าในอริยมรรคมีองค์แปด
ครับหลวงพ่อ
สัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ
อืม ครับหลวงพ่อ
อาชีพชอบเลี้ยงชีวิตชอบเนี่ย
อืม
เป็นหลัก แปดข้อนี้มีติดกันสองข้อเลย เลี้ยงชีพชอบทำการงานชอบ
ครับหลวงพ่อ
นั้นเราก็เลยเดินทางเส้นนี้ แล้วตอนนี้ก็กำลังฟื้นฟูอริยมรรคมีองค์แปด
อืม อืมครับหลวงพ่อเพราะจะเห็นว่าตอนนี้มีงานอะไรที่ที่ไอ้ดังๆเดทเดทอะไรสักอย่างเลยนะ
วังเวียงนานา ใช่
<laughs> อย่างเงี้ยฮะแต่เราไม่เดทก็หลวงพ่อเราก็เรียกว่าเดินหน้าต่อไป
ใช่
อ่าฮะสำหรับในโครงการนะครับหลวงพ่อครับนะฮะหมดเวลาแล้วครับหลวงพ่อครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร